แต่แล้วลุกไม่ได้
ครับผม
ยังไม่เสร็จนะครับแป๊บนึง โอเค เดี๋ยวนี้ยิ้มนิดนึง หันหน้ามานิดนึงโอเค ดีครับยิ้มนิดนึง เอ อ่ะเลิฟๆหน่อย
รับแขกก่อนว่ะ
เข้าไปหน่อย ครับยกมือไลค์หน่อย ขอบคุณครับ
ดีครับ
โอเค
จ้า
ไปเที่ยวดูหนัง เอาพาไปนั่งจูจี แล้วพา ไปเที่ยวชมสวนและกินดอกลำดวนส่งให้ได้สิ เสียบโอ้ให้ตั้งหลายหุ่นและเสียบหล่นเสียบหล่นนะตั้งห้าหกที ตกใจและเจอก็เสียดี แน่ เสียดายใจ
ย้อนไปเลย ขยับจังหวะกันสักนิดนึงแล้วกันนะ เดินไปโยกไปก็ได้นะคะ ตีห้าไม่ถึงก็จวนคิดทบทวนในเรื่องฟันฉันดี ผู้ชายอะไรนะหญิงกระซิกกระซิกน่ารักน่า เขียนอ่อนอ่อนโซ ทำสนอมากมีบ้านว่าคิดอยู่กลางทางถูกลวนลามจะทำอะไร ความคิดก็หยุดลงมา เขาจับเขาจี ก็ตกใจตื่นมาเสียที แม่ เสียดายจังยังไงจ๊ะ โอ้โห ถ้ามาจะไม่เร็วนะคะ ความคิดก็หยุดลง
อ่ะหมุบ
เขาจับเขาจี ตกใจตื่นมาเสีย
อ่ะทำท่าตกใจ
เสียดายจัง โอ้ยเสร็จเร็วจัง กำลังจะตื่นเลย
ช่วงนี้ร่วมสนุกกับพวกเราได้นะคะ จะมาขอ ปีนี้เรื่องปีวันจันทร์ น้องน้องไปตั้งตา
ครับทุกท่านมองมาครับทุกท่านมอง
มองคนหล่อนะครับมองคนหล่อ
ครับ ทีนึงครับ ครับหนึ่งสอง แป๊บหน่อยนะครับขออนุญาตนิดนึง
ขอเสียงสาวสวยหน่อยค่ะ
ไม่ เห็น
แค่สองท่านเหรอคะ หลายท่านเลยทั้งงานเลยแล้วกัน
มองตรงมาเลยทุกท่านครับ อีกทีนึงครับผม
นะครับ ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับทุกท่านขอบพระคุณครับ
ซ้อมตลอดอะ ใจดวงเดียวที่น้องมีอยู่ เปิดประตูให้แล้วดวงใจ สาวอีสานบอกเมื่อนอนเธอเมื่อคอยใจตลอดคอยหา เป็นลูกชาวนาอายจึงบ่อยากเจอบ่อยากมาวันวานคอยรักน้องเดียง คอยคอยคอยน้องคอยมานานที่ให้แน่ใจอายบ่อยากมาเลย ช่วงนี้เล่นไวแล้ว ยกไว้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 
โอเค
จบแล้ว
เริ่มสตาร์ทแล้วเหรอ
ค่ะ
แล้วล่ะ
ค่ะ
ถอดเลยไหมคะ
ครับยกมือได้ครับ
เอาจังหวะ begin ก่อนนะ จังหวะ begin ดอกฟ้ากันไปครับเพลงของ
ขอภาพหน่อยนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
คุณพ่อสุพลเสถียรนะครับ
ขอภาพหน่อยนะครับ
เธอคนเดียวเท่านั้นที่หัวใจฉันนั้นยังรักเธอไม่คลายเธอก็เงียบเหมือนคนปากก็แดงยิ้มเล่น มองพักเขาเพียงรักยิ้มมันใจนะ เสียงเด็กที่พอยิ่งมองยิ่งสวยมวยจ๋าเธองามเสียจริงเหลือผมช้ำใจเสีย เมื่อเห็นหน้าเธอ ปากกรอบคิ้วคางเหมือนดังใสสีประวัติศาสตร์แม้แต่ไม่ชอบยังยอมพลาดมอบรักสยบสมดังเธอเมื่อเจอคำหวานไม่น่ากล้ำใจ เธอคนเดียวเท่านั้นที่หัวใจฉันนั้นยังรักเธอไม่คลาย ถึงแม้จะเป็นถึงแม้เสียเธอก็เงียบบาดใจชายผมเสียงเรานะ ก็ยังรักอยู่
ที่เห็นแบบนี้เลยนะคะ
ทำไมจ๊ะ
รักงานเยอะงบเลยนิดนึง
เธอคนเดียวเท่านั้น ที่หัวใจฉันนั้นยังรักเธอไม่คลาย ถึงแม้เธอเป็นถึงนักเกียเธอต้องเงียเหมือนคนไทยรู้บ่หรือไม่ แต่ที่นี้ มนต์รักของพี่มันฝังใจยิ่งนัก ยิ่งเห็นยิ่งมองยิ่งมองยิ่งสวยมวยจ๋าเธองามเสียจริงนะผมชักจะแก่
หนึ่งสอง ขออีกทีหนึ่งครับผม
ทุกท่านกดไลค์หน่อยครับกดไลค์หน่อยครับ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ครับมองตรงมาทุกท่านครับ
อ่ะ
แต่คุณเสียจริง ช่วยจริงของคุณงามดี ยังมีมนต์
ขอภาพหน่อยนะครับ
อยู่ในหัวใจ คุณยิ้มมา
เฮียเลี้ยง
ยังงามบาดใจ
เฮ้
เย้ายวน
ภาพหน่อยครับ
ลม ลง โอวตา
เฮ้
ฝากใจแทน
เฮียสุรชัยขอหน่อยครับ
แม่คุณ
ป๋ายกมาแล้ว ขอบคุณครับ ตื่นเต้นไหมครับวันนี้
ตื่นเต้นค่ะ สนุกมากๆเลยค่ะ ใช่ค่ะ ดีใจ ดีใจ ดีใจ
อ่ะตรงนี้
ใจมากค่ะแต่งตัวแบบไทย
โอเค กดไลค์ด้วยครับกดไลค์ด้วยครับขอบคุณครับ
มองตรงมาครับ ครับ
กดไลค์ด้วยครับ กดไลค์หน่อยครับ ขอบคุณครับ
อายุ15
เรา
นี่แหละค่ะ ต้องมาเป็นสาวรำวงตอนนี้ก็คงรู้ว่าทุกข์กับเธอ มาพูดจะขออย่ามาทำตายที่รำวง ผู้น้องก็ลองมารอทั้งแม่และพ่อ ก็รอเดินทางน้องแต่จึงปล่อยลูกสาวที่มาเป็นสาวรำวงจึงปล่อยลูกสาวที่มาเป็นสาวรำวง ก็คงเข้าใจแล้วว่าพี่สาวใจกล้าก็ดีบนเวที เขาแกล้งเราเหรอ อายุ20ถ่ายวิดีโอ50เฮ้ยเฮ้ย อันด้านหน้าโชว์เอวหน่อยนะ จะมาประกวดนางนพมาศกันใช่ไหมคะ อันไหนขอเสียงคนสวยหน่อยได้ไหมคะ โอ้โห ฮัลโหลฮัลโหลด้านหลังมีคนอยู่ไหมเอ่ย ยังไม่อยู่ อ๋อ ยังไม่ว่างยังไม่ว่าง กฐินพระป่าทนาวัดโยมาแอวมาฮูมาเต้นม้วนระวงหนุ่มใหญ่หนุ่มน้อยเข้ามาขอจะลงสามชารำวงตะเบงหอจนเอวไหล แต่งสีสันชีวิตชีวาคนบ้านไกลชาวนาชาวไร่เป็นสุขใจในงานบุญ ท้องฟ้าสว่างยังเหมือนฤดูไทยเรารักต้นใหม่ยามมาราตรี ใช่ไม่ค่อยรักน้ำใจไมตรีรางวัลมันเปลี่ยนรัก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหไหลโลก ช่วงนี้มาบริหารเอวกันสักนิดนึงนะ
ครับ
สุดยอดมากครับงานวันนี้ ไม่ธรรมดา โดยเฉพาะประธานจัดงาน เยี่ยมมากครับ
ประธานคนใหม่
เยี่ยมเหมือนกัน
เต็มที่สุดๆ โอเค อะไรนะ งานวันนี้เป็นยังไงบ้าง ตื่นตา
สืบสานสงกรานต์เทียนชัยพัฒนา บรรยากาศสดใส สนุกรื่นเริงดีมากครับ
อ้าวครับขอบพระคุณขอบพระคุณครับ love love หน่อยครับ love love หน่อยโอเค จับก่อนเลยนะ เข้าด้วยครับ วิดีโอ กดไลค์หน่อยครับ love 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 ออกมือไม่ดู